โอเคนะครับเดี๋ยวพูดทีเดียวก่อนพูดก่อนไงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่อื่นไม่รู้ว่าตัวเลขมันมาก่อนนะครับ ก็ตามประกาศนะครับ พี ซี อี ออกมาลดลงแบบนี้ มีผลทำให้ ดอลลาร์อ่อนค่านะครับแล้วก็ทองคำก็เลยจะไม่ลงไม่กลับเป็นขาลงแบบชัดเจนนะครับก็ตามกรอบที่ให้ไปแต่ผมเตือนแล้วนะครับว่าตลาดเปิดสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งระวังการเทขายครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีตัวเลขมิชิแกนต่อนะครับตัวเลขมิชิแกนออกมาเนี่ยเจ็ดสิบสี่แบบเนี้ยพอมันพอมันเห็นตัวเลขทั้งคู่กันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยดอลลาร์มีโอกาสที่จะฟื้นตัว นะครับตัวเลขมิชิแกนออกมาแบบนี้ดอลลาร์มีโอกาสฟื้นตัว ประกอบกับพอสรุปตัวเลขทางเศรษฐกิจรวมกันแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าการลดดอกของเฟดรอบที่ผ่านมามันสนับสนุนและกันสนับสนุนว่าการลดดอกของเฟดรอบที่ผ่านมามันยังลดไม่พอเท่ากับอะไรเท่ากับว่าที่คน hype กันว่าจะมีลดเพิ่มอีกห้าสิบ basis point เดือนละยี่สิบห้า basis point มีโอกาสเป็นไปได้ คราวนี้เรามาดูเกิดอะไรขึ้นต่อ นะครับ ทองคำผมบอกแล้วอยู่ในกรอบนะครับเจ็ดสิบสี่อ่าห้าสิบแปดถึงเจ็ดสิบสี่โดยประมาณนะครับถ้าหลุดห้าสิบแปดไป ถ้าอ่ะถ้าไม่หลุดห้าสิบแปดเนี่ยเด้งกลับไปเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าหลุดห้าสิบแปดแล้วหลุดห้าสิบสี่ถึงไปเจอกันสี่สิบห้า แล้ววันนี้ผมพูดแต่เช้าละนะครับหลายๆห้องเลยนะที่ถามผมมาเนาะสำหรับทองคำนะครับแต่ยังไม่กลับตัวเป็นขาลงชัดเจนนะครับให้มันย่อก่อนก็ดีนะครับเพราะว่า ครบปีนี้ผมได้ทองแท่งนะครับก็ของโอสถนะครับผมก็เลยจะ ไม่อยากให้มันขึ้นตอนนี้นะครับให้มันลงไปก่อนให้ย่อขึ้นไปก่อนแล้วไปทำพอทำไฮอีกทีตอนสิ้นปีก็ได้นะครับผมจะได้ได้ขายได้คุ้มๆหน่อยนะครับ เนาะนั่นเรื่องนั่นเรื่องหนึ่งอันนี้ฮะ บี ที ซี ผมบอกแล้วนะครับว่าผมไม่เล่น short เลยนะ ผมเตือนแล้วนะว่าผมไม่เล่น short เลยนะครับตั้งแต่ที่มันจะย่อมาถึงหกสองห้าถึงหกสองแปดละนะครับเป้าผมอันแรกคือหก สี่สองอ่าหกสี่ห้าจนถึงหกห้าศูนย์ผ่านมาแล้วถ้าผ่านมาเนี่ยหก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 จุดหกหกมัน calling แน่นอนนะครับ Illuminati level calling แน่นอนผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมพูดมันนี้มันถึงหรือยัง นะครับ อาจจะถึงแล้วก็ได้เพราะเมื่อกี้มันหกหกสามแล้วนะโดยประมาณนะครับก็หกหกหกจนถึงหกเจ็ดสองเนี่ย เป็นเป็นโซนแนวต้านสำคัญแล้วเป็น supply สำคัญแล้วนะครับแต่ว่า มันเป็นเรื่องตลกแล้วกันคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแล้วกันนะครับ ทุกอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่เดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วนะครับ ยังไง คิว สี่ ก็มาเนี่ยหลายๆคนรู้แล้ว ซี แซด ถูกปล่อยตัวพี่ตีซีซี่นะครับถูกปล่อยตัววันนี้ก่อนที่จะปิด ก่อนที่จะปิด คิว สาม พอดีก่อนที่เริ่ม คิว สี่ นะครับ กราฟทุกอย่างตรงตามเทคนิคอลพอดีเวลาเป๊ะที่ปิด คิว สาม พอดีก็ฝากให้คิดนะครับประมาณนี้นะครับ